ผมก็เลยตัดสินใจไลฟ์สดกับแม่ที่นี่ ผมก็เลยตัดสินใจไลฟ์สดกับแม่ครับไลฟ์สดมื้อนั้นก็เปลี่ยนชีวิตเลยครับมื้อนั้นบ่รู้ครับว่าบอสเขามาเบิ่งครับแล้วบัดทีนี้แม่ๆเพิ่นทักเอ้ยเพิ่นนั่นคอมเมนต์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้ามาดูติดต่อกลับหน่อยเฮ้ย <laughs> ก็บัดทีนี้ครับบัดทีนี้ก็เลยเฝ้าอันนี้แล้วก็ลงไลฟ์ครับลงไลฟ์บัดทีนี้อัน <laughs> บ่ไปต่อบ่เปลี่ยนครับบัดทีนี้ ตื่นเต้นครับผมไอเบนครับไอเบนน่ะติดต่อมาหาแม่ครับ ติดต่อมาหาแม่ ด้วยความแม่มักโตเกียวมิวสิกอยู่แล้วครับ ผมบ่ลังเลเลยครับ ผมก็เลือกไปครับผม แล้วก็ แล้วครับผมก็ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณบอสที่ให้โอกาสน้องยูริเข้ามาโตเกียวมิวสิกนะครับผมแล้วก็บ่คิดว่าแม่ๆสิให้ความเอ็นดูให้ความเมตตาเด็กน้อยบ้านๆหลายปานนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณแม่ๆนะครับ ผมจากใจอีหลีเด้อครับผม ไปขายของหมองใดก็นำไปอันซื้อนำตลอดนะครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ผมที่ support น้องยูริครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะและอีกหนึ่งคนขาดไม่ได้เนื่องจาก เป็นความรักความปรารถนาดีนะคะ ที่แม่แม่พี่พี่ FC นะคะ ได้ส่งมอบส่งถึงน้องยูรินะคะ ตั้งแต่วันแรกในทุกๆวันจนมาถึงวันนี้นั่นเองนะคะ เป็นโอกาสผมชอบชื่นชมนั่นเองนะคะสองฝั่งไหมคะแม่แม่พี่พี่ๆสนุกสนานนะคะ ได้ใกล้ชิดนะคะ กับน้องยูริทุกๆ คนที่มาร่วมงานในวันนี้กันเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงนะคะ ทางบ้านนะคะก็จะได้ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ หนึ่งความทรงจำนะคะที่วันนี้นะคะ ศูนย์กลางของความทรงจำดีๆวันเชิญได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ FC เพิ่นกับบ่มีอย่างไห้นอกจากมาไล่เอาคือดีแต่คิดอย่างบ่ออกเพิ่นก็ให้มาไล่ต้องบอกว่ามาไล่น้ำใจทุกๆพวงนะฮะก็ต่อเติมสานฝันต่อเติมคุณภาพ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะคะ ที่มอบให้กับน้องเสมอมาตั้งแต่วันแรก หลายขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอาวางก่อนก่อนบักลาเออ มอบทีละพวงก็ได้นะคะหรือว่า ค่ะ บอสก็มีกำลังใจนะคะ ทีมงานเบื้องหลังต่างๆนะคะ เพิ่นก็ได้นะคะ เป็นขวัญและกำลังใจเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ถ่ายรูปนะคะ เก็บเป็นภาพความทรงจำ บันทึกความทรงจำไว้หนึ่ง อย่างที่ผมความรักความปรารถนาดีและทำให้แม่ๆ FC วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอกัน ได้มาพบปะกันจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบปะกัน ได้มาทำความรู้จักกันเป็นอีกหนึ่งสังคม และมอบความสุขให้แก่กันเสมอมานะคะ อย่างที่บอก กลุ่มนี้บ้านน้องยูริ ทุกๆบ้านไม่มีหยุมกันใช่ไหมคะ ผักรบผัก เอามีรบกันด้วยเหรอคะ มีบ้าง <laughs> แต่สุดท้ายแล้วก็รวมไปถึง ร่วมเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดของน้องยูริด้วย ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครบรอบเพิ่นมาวันที่ สามเพลงแล้วนะคะ ออกซิงเกิล ออก MV ไปทั้งหมดสามเพลงแล้ว
ป๊าด สะออนเนาะจ้าพี่น้อง สะออนแม่ๆ บ้านฮักน้องยูริ ให้มาลัยแหม บักหล่า เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อลูกเด้อ แต่เพิ่นก็เป็นคนฮู้ผู้ดีอยู่ดอกหวา บ่ซั้นแม่ๆ ก็บ่ฮักดอกเนาะ เว้าก็บ่ทันได้เก่งปานใดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่เด้ เว้ากว่ามื้อแรกที่มาอยู่ เว้าไปเพิ่นก็ยิ้มไปหัวไป เพิ่นเขิน เพิ่นเว้าถึงมื้อแรกเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหยังคือได้มาอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนาะจ้ะ มื้อนั้นเพิ่นไลฟ์สดอยู่กับแม่พร ได้เบิ่งอยู่ เพิ่นไลฟ์สดอยู่กับแม่พร แล้วมี FC เข้าไปคอมเมนต์บอกเพิ่นว่าบอสบิ๊กเข้ามาเบิ่ง เพิ่นตื่นเต้นหลาย เพิ่นปิดไลฟ์พี่น้อง ปิดไลฟ์แล้ว อันอ้ายเบนซ์ก็ทักไปหา บอกว่าบอสบิ๊กอยากให้ไปร่วมงาน เพิ่นสิว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เว้าบ่เก่งพี่น้อง เพิ่นก็เป็นตัวของเพิ่นแหละเนาะ แม่ๆ ก็เลยฮักเลยแพง ญ้อนว่าเป็นตัวของเจ้าของนี่ล่ะ ให้บักหล่าคงความดีไปจั่งซี้ตลอดไปเด้อลูกเด้อ